สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับนะ มื้อนี้นะครับนะ ก็เอาสารหรือฟิลเลอร์นะครับนะ ตัวที่เว้าเนี่ยแหละครับนะ มาใส่พืชผักนะครับนะ นอกจากใส่ข้าวแล้วนะครับนะ หนึ่ง ทำไมผมถึงแนะนำเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ราคามันถูกนะครับนะ เราใส่นะครับ พืชผักได้เบิด ใส่ข้าวได้นะครับนะ เห็นบ่ แต่ละอย่างนะ ราคาก็ถูก ที่แนะนำนี่ มันราคามันถูกครับ ถูกกว่าปุ๋ยนะครับ อันนี้แต่เพิ่นเขาเอิ้นว่าสารนะครับ ตัวฟิลเลอร์นะครับ อันนี้ก็ฟิลเลอร์นะครับ เขาเขียนไว้นะครับ บ่แม่นปุ๋ยนะครับนะ ไปจดทะเบียนเป็นปุ๋ยปุ๊บแพงนะครับนะ ค่าจดทะเบียนค่านะครับ สารพัดนะครับ ที่ผมบอกแล้ว เขาก็เลยบอกว่าเป็นสารบำรุงดินนะ ทำให้พืชงามนะครับนะ อันนี้เบิ่งสวนกล้วยนะครับนะ กล้วยนี่โอ้โห เต่งๆนะครับนะ จากต้นเดียวนะครับนะ แตกกกแตกกอเสร็จยังบ่พอนะครับนะ หวีนะครับ แต่ละเครือเนี่ย โอ้โห 16 นะครับนะ 15 16 แต่ละเครือผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่าใส่ตัวสารฟิลเลอร์ตัวนี้แล้วนะครับนะ มันเอฟเอฟนะครับ มันใหญ่นะครับ 15 16 หวีนะครับนะ เครือกล้วยนะ ต้นงามนะครับ แล้วก็บ่สูงนะครับนะ ดูแต่ละต้นนะครับนะ โอ้ย เอฟเอฟ ใหญ่เกินนะครับเนาะ อันนี้เอามาให้เบิ่ง เบิ่งพุ้นนะครับ นี่ 15 16 นะครับ หวีต่อเครือ นี่แหละครับ มันเป็นสารบำรุงดินนะครับนะ บำรุงเฮ็ดให้พืชเฮานี่งาม ต้นไม้นะ กล้วย ผลไม้ บ้านเฮานะ ผลไม้ทุกอย่างนะครับนะ ใส่แล้ว โอ้ย นะครับนะ เต่งๆ เบิ่งพุ้นนะ ต้นอวบนะครับนะ เครือใหญ่ หวีใหญ่นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็เอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับนะ ว่าเลิกใช้ปุ๋ยเคมีแล้วเปลี่ยนมาเป็นนะสารบำรุงดินนะครับนะ ผมแนะนำเพราะว่ามันราคาถูกนะครับ เราใส่ต้นกล้วยใส่ต้นแล้วก็งามนะครับนะ สุดยอดนะครับ เป็นความสวยงามนะครับนะ สุดยอดอีหลี เบิ่งต้นใดต้นใดก็นะครับ กล้วยออกเครือนะครับนะ ต้นเตี้ยๆ แต่ว่าโอ้ยนะครับ ออกหมากเต็มไปหมดแล้วนะ อย่างอื่นที่สำคัญคือมันเครือมันใหญ่นะครับ ดูนะ เบิ่งพุ้น เอฟเอฟนะ ต้นแค่เตี้ยๆนะครับ เบิ่งพุ้นนะครับ โอ้ยนะครับ เบิ่ง ใหญ่หลายนะครับ แต่ละเครือ อู้ สุดยอดนะครับ นะ ยอมรับเลยว่าสารตัวนี้นะครับนะ โอ้ย เฮ็ดให้นะ ออกนะ ต้นเตี้ยๆ แต่ว่าออกลูกดกนะครับนะ ใหญ่ หวีใหญ่นะครับนะ นะครับ ต้องค้ำไว้นะครับ ใหญ่หลายนะครับ โอ้ย เครือใหญ่เอฟเอฟนะครับ ยังแก่บ่เต็มที่เลยนะครับนะเต่งๆมาแล้วนะครับ แต่ละเครือเนี่ย15 16หวีที่ผมบอกนะครับนะทั้งกล้วยหอมกล้วยน้ำว้านะครับคือกันนะ ใส่สารบำรุงดินตัวนี้แหละที่ผมบอกนะครับนะเบิ่งปีผมจะให้เบิ่งหัวปลีนะครับเครือนี้บ่ต่ำกว่า20นะครับเครือนี้น่าสิประมาณ20เนี่ยกำลังออกอยู่นี่นะครับนะเบิ่งหัวปีพุ่นนะ ใหญ่กว่าหัวคนอีกนะครับพุ่น นะบักเอฟเลยพุ่น แต่ตอนนี้ที่นับเห็นกระซิบแล้วนะครับเนี่ยยังบ่สุดพุ่นนะยังออกเต็กเรื่อยๆนะครับโอ้ใหญ่เอฟต้นดู อวบใหญ่นะครับนะ รับรองเลยนะครับว่าตัวนี้บ่ต่ำกว่า20นะครับ เพราะว่าเขาใส่สารบำรุงดินที่ผมบอกนะครับนะสารตัวนี้มันเป็น นะใส่ให้ดินงามใส่ให้นะถ้าดินงามแล้วปุ๊บนี่พืชผักนะครับรวมถึงข้าวเฮาในนางาม สุดหูลูกตานะครับผมปลูกกล้วยผมก็ใส่นะครับ ยอมรับเลย ใหญ่ มีต้นอวบๆนะออกลูกงาม ที่เราเห็นนี่แหละครับโอ้ยคักนะ ตาอ่อนซ้อน อยากให้เพื่อนๆนะครับนะทดลองใส่นะครับเอาไปใส่นะครับปลูกต้นไม้นะครับใส่ได้ทั้งรองก้อนปลูกหรือใส่หลังปลูกนะครับนะได้เบิดนะครับ นี่แหละเอามาให้เบิ้งนะครับนะโอ้สุดหูลูกตานะครับนะ เต็มๆนะครับ ปลูกกล้วย ปลูกต้นไม้นะครับนะปีเดียวนะครับได้ผลผลิตแล้วนะครับนะ ปลูกปีเดียวได้ผลผลิตแล้วนะครับ ยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งนะมีต้นอวบๆอ้วนๆนะครับนะ โอ้คักคักคัก โอ้ยงามๆนะครับนะ อันนี้ก็18นะครับโอ้ย เอฟนะครับ เพราะฉะนั้นเบิ่งเอาเพื่อนๆถ้าใส่สารนะครับบำรุงดินนะที่สำคัญราคาถูกนะพืชผักใส่แล้วออกลูกนะครับนะกล้วยครับโอ้ยเอฟเอฟเต่งๆนะครับนะ เครือใดก็มีแต่10ขึ้นหมดนะครับนะ17 18หวีนะครับนะใหญ่เอฟ เต่งๆแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นก็แนะนำเพื่อนๆนะครับนะราคาถูกใส่ทั้งข้าวใส่ทั้งพืชผลไม้ทุกอย่างนะครับนะแทนนะครับนะปุ๋ยราคาโอ้โหเป็นพันขึ้นนะครับแต่ไอ้ฟิลเลอร์นะครับสารตัวนี้มันแค่นะครับ นะราคาแค่500ครึ่งเดียวนะครับ500 600นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนมาใช้นะครับมีขายตามนะ ร้านค้าทั่วไปหรือเบิ่งในเฟซเฮาที่โฆษณาขายตามเฟซเฮานะครับนะ นี่ครับราคานะถูกมากนะครับนะผมแนะนำให้เพื่อนๆเอาไปใส่นะครับเด้อเราใส่ได้ทุกอย่างผลไม้ก็งามคือผมพาเบิ่งกล้วยกับหวีมีแต่ เครือใหญ่ๆเต่งๆนะ ต้นกับต้นเตี้ยนะครับผมต้นเตี้ยแต่ว่าโอ้ เครือกล้วยนะครับ ใหญ่เอฟ ใหญ่มากนะครับนะ 17 18 ออกมาหวีนะครับนะ โอ้ เต็มพุ้นนะ อีกฝั่งหนึ่งก็แม่นเบิดพุ้นนะ เรียงนะ ตัดไม่ทันแล้วนะครับ ออกดีมากนะครับนะ สุดยอด เต็มๆ เลย มีแต่ป่ากล้วยนะ รอบสระนะครับ ใส่สารเร่งนะครับนะ ก็คือตัวฟิลเลอร์ตัวนี้แหละนะครับ แทนปุ๋ยนะครับนะ ถ้าภาษาเขาว่าคนอื่นเขาเอิ้นปุ๋ย เอิ้นปุ๋ยนะ แต่ในจริงๆ แล้วเขาเอิ้นว่าสารบำรุงดินนะครับนะ ใส่ได้ทั้งลงนา ใส่เทื่อเดียวจบเลยนะครับนะ บ่ต้องหาหยังมาเพิ่มเติมนะ ในสูตรเดียวจบแค่นั้นแหละนะครับนะ เพื่อนๆ แล้วแต่เฮามักเด้อ อันนี้ขอให้เพื่อนๆ นะ เบิ่งแล้วเอาไปใช้นะครับนะ สั่งซื้อนะครับ หนึ่งราคาถูกนะ ใส่ไฮ่นาก็ได้ ใส่ข้าวก็ได้นะครับ อันนี้ก็สั้นๆ ครับ เอามาบอกให้เพื่อนๆ เบิ่งนะครับ ว่าผมนี่ใส่ทั้งทุกอย่างนะครับ ทั้งข้าวทั้งพืชนะ พืชไร่พืชสวนนะครับนะ ใส่เบิดทุกอย่างนะ นี่แหละ อันนี้ก็เอามาแนะนำนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณครับ